แล้วเราลองมาทำแบบ ทีมไต่ไหมครับ
อะไร
ทำไมพี่เอ็มทำแบบนี้โอ้โหทำไมครับทำไมครับทำไมครับพี่เอ็มทำไมครับทำไม
ใครไม่พูดงี้วะ
ไอ้กายกาพี่พี่เอ็มทำไมครับพี่พี่เอ็มทำไมผมทำผมนี้ทำผมนี้ทำผมนี้ ตะโกนทั้งวัน
มึงชอบแหกปากก็ตะโกนไปเถอะ
อืม
กูตะโกนมากแล้วปวดหัว
อืม
อืม
เพราะทุกครั้งที่กูตะโกนใส่คือการจริงใจเว้ย
อืม
ฮะ พูดอะไรนะไม่รู้เรื่องเลยเมื่อกี้
stream เสร็จกี่โมงครับเกมนี้ stream ไปเรื่อยๆครับเกมนี้
อืม
อ่า
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่ากูพูดอะไรกูไม่ได้สับว่าตะโกนเลย
ก็จะส่วนส่วนใหญ่พี่เอ็มจะ stream แค่สองชั่วโมงอะครับ
หลักๆก็สองชั่วโมงอาจจะมีแถมไปสักสองชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมงแล้วแต่
ส่งมาเกม
ไม่
นั่นมัน
เลย
ไม่ครับปกติคือชั่วโมงเดียวแล้วสองชั่วโมงครับ
สี่ชั่วโมงครึ่ง
อืม
เพราะพี่เอ็มขี้เกียจตัดครับ
อืม
เอ็มแม่งอ่อน
นอกจากน้องๆมีเกมไหนอยากให้พี่เอ็มไปเล่นไหมล่ะลองเขียนทิ้งไว้ก็ได้นะพี่เอ็มเขา กำลังจะเล่น
Sit tight back here, Doc.
Dark Souls
But I know the layout of the compound.
Dark Souls เลย
วิ
Can't risk it.
วิญญาณเป็ดอะนะ
Even with your pistol skills.
โอ้
วิญญาณเป็น Dark Souls
We'll let you know when it's safe.
ที่เป็นไอ้เป็ดเป็ดคอยกวนชาวบ้านใช่ไหม
วู้ฮู้
Bunker's on the other side of the compound, but it'll be locked down. How do we get in?
ระวังระเบิด
ระวังรู เบิดนะเจ๊ะ
We gotta get quiet. The base commanders held
ไม่มีรอบสองหรอก
ระวัง
security cards.
ระวังระวังโรเบิร์ตนี่คือระวัง
So we're searching corpses and uniforms here.
มันกดท่าใส่อะ
อืม
That's, um, most likely.
ไอ้เหี้ย
แล้วนั่นไง
นั่นไง
โดนจนได้
นั่นไง
กูเห็นแล
Appears to be deserted.
้วคนวิ่งเฮ้ย
They would have left mines.
จะวิ่งทำบ้า
ไม่โคตรเยอะ
I've got nothing here.
อยู่ตรงนี้ด้วยนะ
มาแล้วนะ
วิ่งวิ่งทำไมวิ่งทำไมกูก็บอกอยู่
บุ้ม
เห็นป่ะ
โอ้
Claymore set.
ไปเรื่อย
ตุ้ม
โอ้โหโอ้ยโอ้ยมาไม่หยุดเลยเว้ย
หัวแหก
We've got a lurker!
พี่เล่น Valorant ไหมครับ เล่นน้อยนะบอกตรงๆ Valorant เล่นยาก
อุ้ย ตาย creeper creeper
Creeper อยู่ในนี้เปล่า
Landmines!
แค่หลังนี่แหละนั่น
เออนี่ไงนี่ไงนี่ไง ต้องให้ เจมส์ถ้าการสลิงเกอร์จะมองเห็น
Lurkers down!
ใช่
มาปะเนี่ย
ผมยิงไว้ก่อน
เฮ้ยมันระเบิดรัวๆเลยวะ
เอาผมยิงผมยิง
ก็ผีมันเดินไงพี่
ไม่เจมส์ยิง
Nothing here.
ไป search หาไปเรื่อยๆ
กันกันไว้ไงกันมีคนล้มอีกอะ
ก็ที่จริงมีไม้ก็ถ้าเกิดคิดว่าไงโดนก็ บึ้มทิ้งไปก่อน
Got the car.
อ่ะเจอแล้วพี่กุญแจ
เจอแล้วต้องไปประตูไหนให้ดู
เกบอดี้
มันกำลัง
search หาประตูที่ใช้คีย์ การ์ด
We're good to go.
ตัวไหน ตัวไหนวะ
อ๋อ
นู่นนู่นนู่นเจมส์
อ๋อรอด็อกเตอร์ต้องไปคุ้มกัน
โอ้ยด็อกออกเลย
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มีเติมของว่ะเฮ้ยทุกคน
เก็บปืน
ไหน
น่าจะต้องได้น่าจะต้องได้กันอะไรสักอย่างนั่นแหละ
การอะไรสักอย่างมึงพูดได้กว้างมากเลยแต่
ก็เห็นมีเติมกระสุนแบบนี้
ตรงนี้มีลูกซองเฮ้ย มีของตรงนี้
เวฟมาเปล่าเวฟมาด้านขวา
มีมาด้านขวา
A little C four would crack that open.
เยอะ
เอาพี่เอ็ม
ต้องต้องต้องเปิดนะ interact
โอออสติดระเบิด
ทำทำอะไรก็บอกก่อนหน่อยด้วยนะ
เปิดได้ไหม
Where is that?
อ๋อติดระเบิดโอเค
ดูเอาง่ายดูแผนที่ดีมันจะมีแสงอ่ะ
เออ
แสงมันจะบอกว่ามาทิศไหน
เออ อืม
แล้วถ้าเกิดมีเสียงขู่อ่ะมีเสียงขู่แต่ว่ามันมึงเป็นเป้าหมายซอมบี้
เออ เออโดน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  ล็อกออกล็อกออก
โดนอ่าโดน
ลงมาได้เลยลงได้เลยลงได้เลย
โดนผมโดน โดนบูบู
สกีเมอร์มันตะโกนอยู่อ่ะเราไปไม่ถึง
ใครมันยิงผมวะเนี่ยโอ๊ย
เราจะไปดึง
ยิง
โอ้สามคน
Ball coming in!
เอ๊ะสองคนนี่
เฮ้ยตัวตัวระเบิดนี่หว่าตัวไม่ใช่ตัวระเบิดตัวอ้วก
อ่าแปลงร่าง
ตัวโอ้
แปลงร่าง
Keep your head down,
รีบไปเลยรีบไปเลยเร็วเร็วเร็วมาแล้ว รีบลงรีบลงตรงนี้
ยิงพี่เบียร์ยิงยิงยิง
อ่ะไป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 
ไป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 
โอ้มีนี่ให้เติมอีกแล้ว
Eyes open for a lurker.
ตัวระเบิดอยู่
เมื่อกี้ใครยิงผมด้วงจับลงไปเลย
กูยังไม่ทันได้ยิงเลยนะ
ผมว่ามียิง
มีพยาบาลอยู่ในนี้กล่องนึงเนี่ย
หยิบไปดิ
เก็บไปแล้วกูมีแล้วกูมีแล้ว
เอสแมน
พยายามยิงหัวดิอย่ายิงตัว
กล่องหลังนี้ในนั้น
ตัวนี้มีอะไรวะเนี่ยปืน sniper ตัวนี้มี sniper sniper ใครจะเอา
อ่ะ ประตูชาร์จอะจะ ระเบิดไหม
sniper อะไรอีก
sniper สามเฮ้ยมีกล่องเหลืองด้วยวู้ฮู้เก็บ
ข้างหลังนั่นไงอู้หู
เฮ้ยโอ้โห
วู้ฮู้เป็นไงวู้ฮู้
ไม่แล้วมึงไม่มาเอากล่องเหลืองกันหรือไง
ผมผม
วู้ฮู้ไม่ดูไงมึงไม่ดูไง
มันมาจากข้างหลังใครจะไปเห็นว่าไม่มีตาหลังด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีตาหลังเหรอพี่
เออ
ผมไม่กำลังจะเล่นมุกซองเลย
ไอ้เหี้ยแล้วกล่องเหลืองไม่มีใครมาเอา กล่องดีไม่มาเอากัน
ผมก็ติดตั้งอันนี้
คาบายผมไม่คาบายหรอ
ไหนต่อเนี่ยเนี่ย
ผมว่าพี่กดต้องเอานี้ละเอายา
แล้วเข้ามาในนี้
ไม่รู้กูยังไม่ใช้หรอกรอ
ตรงนี้มีอะไรวะมีมี
ไม่ได้เหรอ พี่เอ็มเอา sniper รถถังป่ะ
เออกูมีกูมี grenade อยู่
ระเบิด พี่พี่ เอ็มพี่
ตรงไหน
พี่พี่เอ็มนี่ไงพี่
เอ้ยมีมีกล่องพิเศษไอ้มีตัวพิเศษตรงนี้ บีดเลยแล้วกัน
อุ้ยมีสองตู้เลย
โอ้ดิ เฮ้ยนี่เราต้องเราเราต้องเราต้องหยุดอะไรสักอย่างไว้แล้วจนกว่ามันจะ
เกมที่พี่เล่นคือ Call of Duty ใช่ไหมใช่พี่ชอบเล่น Call of Duty มากกว่า มีกล่องเหลืองอีกหนึ่งอันไอ้จีนก็แย่งกูเปิดแล้วเกิน
อ๋อ ผมพูดนะ
อ่ะได้อีกหนึ่งอันอันนี้เป็นปืนอะไรวะ
ไอมีคีย์การ์ดเอาเอาไปให้มันดิ
ใครมีคีย์การ์ดครับเอา
เดี๋ยว
ไอเจมส์
ไปให้มันหน่อยครับ
ก็เริ่มไม่ใช่เหรอ
ไอเจมมีกุญแจไม่เห็นเหรอเออ
ก็แค่ส่วนน้อย
อันนี้คือมันต้องการใช่ไหมต้องการตรงนี้ใช่ไหม
ต้องการไง
เดี๋ยวเอา auto turret ไปวางก่อนแป๊บนึง อ่ะ
ผมเตรียม นี้ละ
auto turret วาง
จ้ามัน
วางแล้ววางแล้ว
เอาให้ มันมันเริ่มเลยนะ
มาแล้วพี่เอ็มลงมามามา
เตรียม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 ตกมาจากไหนบ้างวะ
ต้นไม้น่าจะด้านหน้าเรา
มีปืนสามอยู่เยอะอยู่รอบนี้ กูขึ้นไปบนนี้ได้ไหมเนี่ย
You're in now
ไม่ได้นี่หว่า
มาแล้ว
ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย มาวะ วางระเบิดไว้ตรงนี้
โว้ย
หนึ่ง วางระเบิดไว้สักสองชั้นตรงนี้สอง
ว้าว
ไม่รู้จะมาด้านข้างหรือเปล่าแต่กูวางไว้ก่อนแล้วกัน
มาทำอะไรกันครับเนี่ยสินค้าลดราคากันหรือไงวันนี้
วันนี้เขาห้างเพิ่งเปิดไงมันก็เลยรีบมาออกมา
อ๋อนี่คือคนมาดูโรงหนังวันแรกของงาน
เฮ้ยหลังหลังหลังเจมเจมไอ้เบนเบน
เออ
ชิบแล้วทำไมไม่ดูให้ผม
เขาก็เพิ่งเห็น
กูดูข้างหน้าอยู่
ผมไปข้างในอยู่พี่
เดิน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 โอ้โห
นี่บรูนี่
ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่
โดนแล้วโดนแล้ว
บรู
ตีอยู่ตีอยู่ ตาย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  เฮ้ย
สาธุสาธุสาธุ
ซิมเมอร์
เจอเจอตรงนู้นตรงนู้นโอ
สาธุสาธุ
ซิมเมอร์ตายซิมเมอร์ตาย
เคตาย ล่างล่าง หัวอ้วกตาย
แบ็คแบ็ค
แกนแม็ก
ตายแล้ว
โอ้เยอะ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 
ว้าว กูบอกแล้วว่าอย่ามาดูหนังวันนี้มันขึ้นราคารู้ไหมหนังเกินสองชั่วโมงขึ้นยี่สิบบาทโอ้ย
โคตรแพง reload ทางวะทางไหนวะ
ผมผมเติมกระสุน
มันได้ยินเสียงอะนะ
โอเคมันลงมาตรงนี้
เรียบร้อยเรียบร้อย
บู ที่เดิมอ่ะไอ้เบนซ์บู
เอ้ยมันต้องต้องเข้าแล้วพี่ต้อง
อ๋อ
เข้าแล้วเหรอเข้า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 
เข้าแล้ว
ไปดิไปไปไปเร็ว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 
เฮ้ยเฮ้ยทำไมผมขยับไม่ได้ผมขยับไม่ได้
ไปแล้วพี่
เข้ามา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 
เฮ้ย
เข้าแล้วพี่
เบนซ์ออกมายิงอยู่
ผมยิงอยู่พี่
โอ้ยเยรูซาเล็ม
บูตายบูตาย
ตัวไม่ได้เหรอวะ
เคาน์เตอร์กำลังปิด
อืม ยิงระเบิดอัดไปอยู่ ลอย โอเค reload
ปืนแม่งยิงปืนเสียงหนักที่หายเกม
อืม นี่ปืนอะไรเนี่ยปืนรัวปืน burst
ไม่บอกครับ
ปืน burst ปืน
ไม่ให้อ่ะ
burst ไม่เอาอยู่แล้ว
เดี๋ยวดูดิ
อ๋อเอ็ม
หืมอะไรวะ
เสียงอยู่หลังประตู
อะไรอ่ะ
ไม่รู้เมื่อกี้ร้องทำไม
ใจเย็น
เคาน์เตอร์มันกำลังแฮก
ไปหน้าต่อเปล่า
เฮ้ยพี่อย่าเข้าใกล้ประตูอย่าเข้าใกล้ประตู
เฮ้ย ผีสิง
เหมือนมันจะทะลุมา
แม่งผีบ้าไอ้
น่ากลัวเลยเมื่อกี้นี่โผล่มา ตรงนี้มีประตูอะไรปะเนี่ย
เออมันมันมามันมาอีกทาง
โอ้โหตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอระเบิดก่อน
โอ้ยไปหาของไปหากล่องเหลืองด่วนๆมึง
ให้ไวเลยกล่องเหลืองอ่ะ ตรงนี้มีอะไรวะในนี้
เฮ้ยผมเข้าตรงนี้ไม่ได้พี่เอ็ม
ยังเข้าไม่ได้ตอนนี้หรือเปล่า
เฮ้ยกูจะคลิปข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่อยู่ดีโผล่มาเฉยเลย
No more lurker.
ประตูนี้เปิดแล้วประตูนี้เปิดแล้ว
เนี่ยกล่องเหลืองกูเจอแล้ว
เออหยิบไปเลย
โอเคโอเคหยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย
กล่อง
แต่ไม่ใช่ auto turret มันต้องการอันไหนวะ
ไม่รู้เว้ย
เป็นยาเป็นยา
เฮ้ยมันมันเป็นไอ้นี่มันเป็นมันเป็นไอ้นี่เปล่าไอ้ไฟฟ้า
นี่ เปิด generator ไง
เอ้ยต้องกันต้องกัน
ตรงไหนวะ
ด้านหน้าเลย
อ่ะตรงนู้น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 
พี่พี่กดได้อะไรมา
ไม่อันนี้ปืนยิงเอง
เฮ้ยตัวติวิตตัวติวิต
ด้านหลังด้านหลัง ออกไปกี้เคลียร์แล้ว
Keep coming.
เอาเวรกรรมแม่งมาช้าแล้วงั้น
พี่
หืม
พี่บินเก็บโดนหลังแล้ว
เฮ้ย Screamer เจอเจออยู่เจออยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ตาย
Screamer ไปยิง Screamer
ไอ้ไม่ตายไอ้ไม่ตาย
ตายตายตาย
ไอ้คิปเปอร์คิปเปอร์พี่
ข้างหน้ามีอย่าวิ่งออกไปดิไอ้เบนซ์
ผมยิงกาดอยู่พี่
วางระเบิดไว้สองอันสามชั้นสี่ชั้นเลยเนี่ยอ่ะ
ระวังนะ
แม่งเอ้ย
reload
เปิดหลังก็จะมาด้วยนะ
คราวนี้กันขวาแน่นอน
หมดแล้ว
นั่นไง
อันนี้ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ไอ้แม่
ระเบิดเติมแล้วเหรอวะ
เฮ้ยใครไอ
ผมไม่ผม
reload
ถ้ามัน ถ้ามันถ้ามันกอดตัวขึ้นมาแล้วให้ยิงผ่านพื้นยิงตัวที่พื้นนะ
อืม
มันจะล้ม
แล้วมีที่เติมกระสุนไหมอ่ะตรงนี้
อยู่มีตรงนู้นไง
อยู่หลังอยู่หลังเรา
ตรงนี้พี่
เปิดหานี่เสียงโคตรดัง
Come on, bitches.
กูต้องไปเติมกระสุนละ
ไปเลยไปเลยไปเลยกูยิงกูมีกระสุนใหญ่อยู่
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ข้างหน้ายังมีอยู่
เฮ้ย
มันยิงระเบิดแล้ว
ดึงก่อน
ผมจุบผมจุบจุบ
เอา
พี่มันต้องไปแล้ว
ไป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  เติมกระสุนแล้วเข้ามาเลย
ไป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 
ไอ้ตัวนี้ไอ้ช็อตกัน
เข้ามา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 
เฮ้ย กดสวิตช์กดสวิตช์
กดแล้ว
โอเคปั่นมันนั่นแหละ ต้องเข้าตรงนี้ ลงเลยลงเลยลงเลย
Let's go
ลง เฮ้ยระเบิด
We've got to move quickly.
How's it looking?
We're full power. Network is solid. Yeah, it's going to work. Beautiful. We'll cover the doors.
หาของฟาร์ม นี่มีประตูอ่ะประตูไม่ต้องไม่ต้องเปิดตรงเนี้ย ถ้าเปิดตรงนี้วะผีมาปะวะ
เหมือนว่ามันจะมานะพี่
มี
เฮ้ยเจอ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 กล่องเหลือง
เฮ้ยเฮ้ย
Found the defense kit.
มายังไงวะเนี่ย
ก็มาทุกที่ยังไงข้างล่าง
อีเฟนตรงไหนวะ Auto turret หรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่นี่เป็น turret ปืนใหญ่
เกิดอะไรผมดูข้างหลังอยู่
ต้องไป activate ข้างล่างให้แยกกันหาของก่อนนี่น่าจะมีเยอะของเหลือง
Place the machine gun.
Activate console มันบอก activate console แต่หาของก่อนนะ
ไอเอ็มมาฮิวก่อนดิ
เออหาของก่อน
มึงมีฮิวมาฮิวกูดิ
ได้อีกแล้ว
ผมผมมีพี่
เอ้ายี่กดผิด
เฮ้ยเฮ้ยด็อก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 
ไอ้เกมขวานได้
ผมมีพี่กดอยู่พี่
เฮ้ยซอมบี้มาหลังหลัง มาตรงด็อกอะ
โอเคไปเลย อันนี้การหลังให้อยู่ จะปิดประตูอยู่
ปิดประตูเลย
อ๋อกูปิดไม่ได้วะ
เออ โอ้ม
Claymore set.
เฮ้ยโหกิมเมอร์
จริงว่าตาย
บู
Okay, I'm ready.
มาราคา
Mine down.
เฮ้ยค้างค้าง
ระวัง auto turret อยู่
Auto turret is set.
ปิดประตู โอเค
Reload! Claymore set.
เราก็ต้องปิดประตูด้วยนะ
วางระเบิดไว้ กูกันด็อกเตอร์อยู่อ่ะมึงไปทำทำอะไรจะไปทำเลยกูกันด็อกเตอร์อยู่
ต้องปิดประตู
ผมปิดประตูอยู่พี่อุ้ย
เออจะจะให้กดหรือยังครับ
ตกลงมันมายัง
เอ้า
ฟาร์มของหมดทุกชั้นหรือยังอ่ะ
มันคนกดไม่ใช่เหรอ
ฟาร์มของยังอ่ะ
หมดแล้ววะ
วางของแล้วผมยังหาที่ติดไฟฟ้าไม่เจอตรงนี้ตรงตรงนี้มีตรงนี้มี medic ตรงนี้มี medic
เก็บมาก่อนเลยเก็บมาก่อนเลย
ไปเก็บไปก่อนไอ้เจมันจะตายน่ะ
ใครเก็บได้เก็บไปเลย
อืม
โอเคพี่
ได้ไหมเจอไม่ต้องมาเก็บวะผมจะเก็บอย่างอื่น
ไม่มึงมาเก็บไปก่อนก็ได้แล้วไปฮิวมัน
เรียบร้อยผมมีอยู่
ชั้นล่างฟาร์มหมดยังวะ
ไอ้ตรงนี้มี Assault Carbine กับอ่าบู bullpup rifle ใครเอา
Hush it, people.
ปิดประตูด้วยนะอย่าลืม เกมไม่มีปิดให้หมด
ไก่ด็อกเตอร์ไว้ก่อนนะ
เอ๊ะเมื่อกี้ผมเห็น
ด็อกเตอร์หายไปไหน
นี่หมดยังวะ
เอาพอแล้วจะ activate console
อ่าเดี๋ยวกูจะขึ้นไปข้างบนก่อนไปกันด็อกออก
ดอก
เออใครใครเปิดประตูไว้ปิดประตูด้วยเด้อ
เฮ้ยเติมระเบิดก่อนแป๊บนึง กูปิดประตูหมดแล้วนะข้างล่างอ่ะ
ผมกำลังหาพื้นที่ไฟฟ้าใครเจอพื้นที่ไฟฟ้าไหม
อ่าน่าจะอยู่ไหนวะไม่เห็นวะ
ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า
ไม่เห็น
ไม่เห็นนะ
ก็ไม่ไม่เห็น
ปิดทีปิดทีผมหาของ
อาจจะไม่ใช่ก็ตรงอื่นป่ะ
เจอปืนกลใหญ่ตรงนี้โอเคมา เก็บแป๊บหนึ่ง
ไอ้ปืนไฟฟ้ามันไปไหนวะ
ไม่เห็นนะ
มีไหมมีปืนไหมตรงนี้ไม่มีไฟฟ้า
ข้างล่างเปล่า โอเคปิด วางระเบิดเอาไว้หนึ่งตรงนี้
แล้วมันจะให้ผมไปวางไหนผมเจอไฟฟ้าเนี่ยผมไม่เข้าใจ
Mine down.
อาจจะมองไม่เห็น
<laughs> แต่กูถือปืนไฟฟ้าอยู่กูต้องเห็นอยู่อะ <laughs> เว้ย
Claymore set.
ก็อาจจะไม่ใช่ตรง
ตอนนี้เพิ่งได้ผมหาผมหาที่ก่อนนะ
อืมวางระเบิดอยู่
นี่ก็ไม่มีเว้ย อยู่แล้วนี่ก็บอกจังเลยนี่คือ
Mine down.
มึงหาปืนไฟฟ้าคือกูซี่ เอ็น บี ซี
นั่นดิไม่เห็นเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผีเริ่มมาแล้วว่ะ
นี่ก็ไม่มี เอาเลยมางั้นเปิดเลยงั้นเปิดเลยข้างในนะ
ผีเอาเลยเลยเปิดเลยเปิดเลย ไอ้กูเปิดเลยนะ
กำลังลงไปอยู่ลงมาแล้วอ่าเอ็ม
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
กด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 กูยิงประตูอยู่
กูขึ้นไปประจำการข้างบน
บูบูบู
บูมาฝั่งซ้าย
บูตายบูตาย
ตุ้ม
อุ้ยเอาเอาโดนโดน
รีโหลด คุ้มกันด็อกออก
ผมไปไล่ปิดประตู
เฮ้ยตัวหลัง ไม่มีด็อกออกทำงานต่อด็อกออก
เดี๋ยวเข้า
มันมีเกียรติขึ้นอยู่
ไอ้ด็อกเตอร์นี่แม่ง
อืม มันยังไม่ทำมันยังจ้องอยู่ โอเครอโอเค
กูยิงคอมพังนี่ยุ่งเลย
มึงเข้าไปกดต่อเดี๋ยวกูไปกดแล้วกูมาแล้ว
แล้วเหมือนว่าต้อง
ทำอยู่ทำอยู่
โอเค คุ้มกันอยู่ในห้องนี้ มาไหนวะ ข้างหลังปะวะ
เฮ้ยมาแล้ว
กิมเมอร์กิมเมอร์ตาย
ข้างหลังก็มา รีโหลด
มีใครโดนอะไรบอกด้วยเด้อผมยิงข้างบนอยู่
เออ
ซ้ายล่างซ้ายล่าง
ก็อยู่ข้างบนกันหมดอะ
อันด็อกออฟอยู่ในห้อง
บูบูบู
แก๊สมาทางล่างแก๊สกำลัง เคลียร์แก๊สแล้ว
ทางขวา
ระเบิดตาย
พี่แอมดูตัวหลุดให้หน่อย
ดูทางขวาอยู่
ว้าวว้าวว้าว
เข้าเสา
ตัวหลังมานิดหน่อยไม่เยอะ
เฮ้ยใครวิ่งเหี่ยว
ร่วง ทางขวายังมีอยู่
มาอยู่ผมหลังพี่กด
หมดยังเนี่ยหมดยังเนี่ย
ยังนะทางขวา
ใช่ใช่ใช่
ข้างบนตรงกลาง ร่วง
ผมเติมกระสุน
ยังไม่เสร็จเอ้ยต้องไปห้องนู้นด็อกเตอร์ย้ายไปห้องนู้น
โปรเทคโปรเทค
โอ้โหด็อกเตอร์
เฮ้ยเหี้ยด็อกเตอร์โดน
Eyes on a lurker.
เฮียด็อกเตอร์
เอ้ยมึงเป็นด็อกออกเหรอวะทำไมทำตัวแบบนี้วะ
เปิดประตู
ตกออก
ระเบิดกูวางให้หมดแล้วเด้อ
แย่คนละมุมเลยคนละมุมเลย
อืม
พี่ผมตรงด้านหน้าเลยพี่
นี่แม่งมาแน่นอน
มีปืนกลปตออยู่ตั้งป้อมยิงได้
ปาดตูดแขกเหรอ
อืมนอกจากเกม Call of Duty แล้วมีอะไรอีกเหรอที่ชอบเล่น Dead by Daylight Overwatch
พี่เอ็มชอบเล่น Monster Hunter ด้วยนะครับเผื่อใครอยากให้พี่เอ็มช่วยเล่นนะครับ ที่ก่อนเป็นอะไรวะก้มๆเงย
จะยังวะน่าจะล็อกออกมาแล้ว
ย่ อย่อย่อคงคูผี
ๆอะไรวิดพื้นเหรอ
ย่อคงคูผีเว้ย
อืม
อืม
บูลลี่ผีเนี่ย
แล้วเมื่อไหร่
บัวบัว
แล้วเมื่อไหร่มึงจะเอาของที่ข้างหลังให้กูให้กูใช้เนี่ย
ของของกูไงไม่ใช่มึงหรอก
Here we go. Meet Dax.
บูกำลังขึ้นมาทางซ้ายไอ้ขวา
ตั้งป้อมอยู่ ศูนย์หมดยังไม่ได้เติม
เฮ้ยใครล้ม
เฮ้ย
ถ้ายิงอีกแล้ววะ
กูยิงยิงผิด
เฮ้ย
ไอ้กดนี่แม่ง
อะไรอ่ะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวไปเติมกระสุนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูมา
แม่งยิงยิง
วิ่งไปดิ
เฮ้ยมาจากห้องนี้มาจากห้องนี้ตัวระเบิดพิชีพ
หลังกู
พี่เอ็มออกมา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 
อย่า กูถอยแล้วกูถอยแล้วกูถอยแล้ว
ถอย
ไอ้เชี่ยตามกู แม่งไม่ยอมระเบิดสักที
Now the telemetry uplink.
ตัวนี้ตัวนี้
ไม่จ้องหน้า
ยังไม่ตายนะมันอึดมาก กูไปเติมกระสุนกัน แม่งวิ่งถอยหลังไวไม่ได้
มาได้ไปโกรธนะพี่เดี๋ยวผมไปก่อน
เติมสุนหน่อย
เดี๋ยวมึงใจเย็นใจเย็นเราเติมกระสุนก่อน ไปด้วยกันไปด้วยกันต้องไปด้วยกันเผื่อมึงโดนตัวคว่ำ ไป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  อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด
ยัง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 ไม่กดเลย
แล้วมึงไม่เติมกระสุนไอ้เด้อ
ไม่เป็นไรพี่
ไปไหนทีเนี้ย
ไม่เป็นไรนี่
คุ้มกันคุ้มกันคุ้มกันเหมือนเดิม
ไอ้เจมส์อย่างเยอะเลย
ไปกด activate ข้างล่างด้วยนะ
เกมกดดิ
เจะไปอิสระอิสระข้างล่าง
กดแล้วพี่
กดแล้ววิ่งขึ้นมา
ยืนมาลูกยืนมา
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไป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  ด็อกเตอร์ออกมาแล้วด็อกเตอร์ออกมาแล้วคุ้มกัน
มาเข้ามาเข้ามา เอ้ยไปตามมันไปตามไปคุ้มกันมัน
กูนำอยู่กูนำอยู่ ไปนู่นฝั่งนู้น
rooftop rooftop rooftop
ล้มอื้อหือ ยิงไปก่อนอย่าเพิ่งกูล้มอยู่แค่นั้นแหละยิงก่อนยิงก่อน
เออเออ ไอเจไปเจไปกูคุ้มกันด็อกเตอร์อยู่
ตรงนี้มีบูนะตรงกูอยู่มีบูนะอย่าเพิ่งรีบเข้ามา
กูคุ้มกันด็อกเตอร์อยู่ บูมาบูมา
เฮ้ยเอาเชี่ย
บูพี่ หลัง
ข้างกูเลยมึง
ไอฝั่งกูก็มาเฮีย
กูเห็นเหรอ
ด็อกออกเขาด็อกออกเข้ามาแล้ว
มาดึงมาดึงมาดึงคนหนึ่งมาดึง
Keep coming.
ผมดูพี่
ไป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 เออ
กันด็อกออกอยู่โอ้ยอื้อเลยเฮียตรงนี้ ออกข้างนอกได้แล้ว
ไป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 
รีบมาเลยรีบมาเลยออกข้างนอกออกข้างนอก เฮียด็อกออก
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปดูข้างนอกผมดูข้างนอก
ไปไปออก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 
Phoenix?
เฮ้ยนี่ต้องกล้องตะกันเว็บตรงนี้มีกล่องเหลืองสองอันเมื่อกี้เห็น
ก่อน
เนี่ยตรงเนี้ยมึงน่าจะได้ใช้วางกับดักแล้วอะ
อืม
Some gear.
กล่องเหลืองกล่องเหลือง มันจะมาจากทางไหนได้บ้างวะเนี่ย
วันนี้มันเว็บสุดท้ายแล้วนี่
เว็บสุดท้ายเว็บสุดท้าย
ใครมีพื้นไฟฟ้าบ้างอ่ะ
อ้าวก็แก
ลองหาดิ
ตรงกลางกล่องหนึ่งกล่องหนึ่งสองอันเลยนะพี่
จะมาน่าจะมาจากฝั่งนี้นะ
ก็เนี่ยรถไฟฟ้าให้วางเต็มเลย
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ผมว่าแล้วพื้นไฟฟ้า
เราต้องการตรงไหนวะ
มึงเดินไป
กล่องเหลืองอีกหนึ่งอันนี่ auto turret วะเนี่ยไม่ใช่เป็น machine gun
มีมีพี่ยิงก่อน
machine gun วางตรงนี้เลยแล้วกัน
ตายเลย
มึง
เริ่ม battle ตรงนี้เหรอ
เฮ้ย
We got a fifty cal.
เฮ้ย
โอเคหากล่องเหลืองให้ให้ครบก่อนจะได้คุ้ม
ไอ้นี่ไม่ทำอะไร
เจอเรื่อยวะ ระเบิดเดี๋ยวขอวางระเบิดก่อนนะแป๊บนึง
การ อืม
มาแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกล่องเหลืองนี่ไง
เกม
Found a defense kit.
เองอะ
มีไอ้แก๊สเสียไอ้แก๊ส
เอ้ยมาแล้วด้านบน
ลงแล้ว
ขอวางระเบิดก่อน
Mine down.
เฮ้ย เฮ้ยใครยิง
Claymore set.
กูยิงบูอยู่
ไอ้ไม่ยิง เฮ้ยพี่กดพี่กดมานี่กดมานี่ตรงผมตรงผม
เหมือนมีให้กดอันนี้ด้วยนะ
นี่เป็น นี่เป็น auto turret โอเคอันนี้ auto turret ตรงไหนดีวะตรงนี้ดีกว่า
Scanning.
ไอ้กล่องเหลือง
เดี๋ยวกล่องระเบิดเพิ่มก่อนวางระเบิดเพิ่ม
อืม
ไอ้เจอนี่ก็ดึงปึ๊ดดึงปึ๊ดเลยนะ
นี่
อืม ร้อยนัด
มาแล้วนะ
โอเคถ้าพร้อมก็ไปได้เลย วางระเบิดดักเอาไว้ให้
ดูซ้ายคนละฝั่งอ่ะ
เฮ้ย
เออเดี๋ยวกูดูฝั่งขวาไปกด
ด้านบนด้านบน
Claymore set.
มาข้างหลังด้วยนี่หว่า
อ้าวยิงดิ
นี่ไง
ห้องนั้นเปิดแล้วนะมี
ดู
item อยู่น่ะ กล่องเหลืออีกอันนี้ว่ะ
มาด้านขวาแล้วนะ ดูด้วยเพราะตอนนี้ต้องดูขวาแล้ว
เออเออไปเลยไปเลย วางระเบิดไว้ให้เอาวางไว้ให้เลย
แม่งกูอยากส่องก็ปีนขึ้นได้นี่หว่า
ผมยิงฐานมันอยู่
จะมีม้าหลังโก้เนี่ย
ด้วยไซส์สวอมอินพาวสวอมไหนวะ
มาทางขวาเหรอ
Oh, one last gas bag.
นู่นข้างหน้า
แก๊สแบ็ค
ตาย
ใครยิงเนี่ย
มาละมาละข้างหน้าเพียบเลย
เฮ้ยตัวระเบิดตัวระเบิด
อุ้ยมองไม่เห็นเลยเขียวๆแม่งบัง
ทางขวามาน้อย
ยิงไม่เจอกูติดไฟฟ้าไว้ตรงนั้นนะ
ผมยิงอยู่พี่
ตัวอ้วกมาทางขวา
Reloading!
ตายละ
ขวามาบอกแล้วเจอถ้าเยอะ
ออฟ ผมยิงอยู่พี่
ขวามาบูบูบู
บูบูมาบูมาขวาบูมาขวา
เดี๋ยวก็ตายละ
ผมยิงอยู่พี่
ตายละตายละ
ตายตายตาย เอ้ยบนมาบนมา
Mine down!
อะ
บนไหนวะเฮ้ยโห ระเบิด
อืม
ดู
อย่างเงี้ย
ขวามาแล้ว
เอ้ย ขวาขวาขวาเดี๋ยวผม
ขวานะกำลังไปช่วย
มีปืนใหญ่เอง
มาแค่คนอย่างมากก็เพิ่มทีละคนนะอีกคนอีกสองคนต้องทำอย่างอื่นต่อ
ฮิวอยู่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 
กระสุนหมดเติมก่อน
ผมแรงทำไมมันเรื่องหนัก
เติมไหนวะเนี่ย
ต้องรีบไปเติมไปเติมไปเติมตรงกลาง
กลางเหรอ
ต้องโดดลงข้างล่างไป
ค่อยๆค่อยๆเพลงค่อย
Going with the head. They're on the other side!
เดี๋ยวแป๊บเปิดเอานี่กัน
ฝั่งซ้ายก็น่าจะมานะดูให้ดีด้วย
Now that's a weapon.
วิ่ง
ทางซ้ายมี
เป็นพิษ
แคทแมท ตาย
เรียบร้อยหมด
หมดก็รีบไปเติมกระสุน
ขวาหมด ขวาหมดขวาหมด
ของหมดนะ
ใช่ใช่ใช่
อีกสี่สี่วิก็เสร็จแล้ว
โอเคเติมแล้ว
ซ้ายเยอะไง
ผมยิงอยู่พี่
ไอ้เบนซ์ข้างหลังมึง
ๆยิงให้หน่อย
ยิงให้แล้ว
ไอ้ด้านบนด้านบนมาด้านบนซ้าย
บนซ้ายโอเค
รีบกระสุนกัน
reload เฮ้ยขวาบูมาหลังบูมาหลัง
ขวาขวา เฮ้ย
ไปนู่นละเลยไปแล้ว
กับ
ตาย โอเคไปนู่นทางนู้นใช่ป่ะไม่ใช่ยัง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  มันยังมาชุดหนึ่ง
ไงพี่
มาอยู่นะขวามาอยู่นะ
ดูเลย
ยิงอยู่
ดูแล้วดูแล้ว ปิดประตูไปเลยไปเลยปิดปิด
เสียงฮอมาทางซ้าย รอฮอมาลงก่อนนะ ด้านซ้ายไม่มีโอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้วกลับกลับขึ้นฮอขึ้นฮอเข้ามา
ไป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 
วิ่ง
ขึ้นลิฟต์เหรอวะ
ไอ้เบนซ์มา
ต้องขึ้นตามด็อกออกไปป่ะเออขึ้นด็อกตามด็อกออกไป
ออกออกออก
ปล่อยเข้ามาดีเอ็มเข้ามาในลิฟต์
เกมเนี่ย
กิน
เข้ามาในลิฟต์
แค่นี้ก็ได้ละ
สวยแล้ว master volume
บูมลุกลง
อ๋อผมว่าไม่น่าเสียงดัง master volume มันกลายกลับเป็น default ซะงั้น
อืม ก็ดีได้อรรถรส
รถบ้าอะไรสลับหมวก
เอา
ข้างบ้านก็ออกมาตบไอ้เหี้ยมึงยิงโหยิงเหี้ยเลย
หูฟังมีไหมหูฟังสิเออหูฟังสิ
ฝั่งบ้าอะไรใครเลยก็ โอเค
พัน
โอ้ยเจมันฆ่าไปพันตัวโคตรโหด
เอ็มแม่งฆ่าน้อยสุดเลยว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้กูเพิ่ง save เพื่อนไง
ผมนี่ไงตอนหาผมใช้ปืนใหญ่
เนี่ยระเบิดไปเยอะสุด แล้วค่าตัวพิเศษใช่ป่าวะไม่ใช่เนอะ
เฮดฮันเตอร์แปดสิบสาม
เอ้ยพี่พี่
นี่ดีละผมต้องเป็น
Hellraiser
พี่เอ็มเป็นพี่เอ็มเป็นคนที่ไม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 ่เป็นตัวแท้งนะครับแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก
เนี่ยได้อี เอ็กซ์ พี สองพัน สองพันกับสี่ร้อยอ่าด่านนี้ได้สองพันสี่ร้อยเนี่ย
ไม่มาว่ะ
ว้าว
ได้ perk ใหม่อัปเกรด weapon level สามสิครับจังหวะนี้ level สอง ลูกซองสั้น level ยังใช้ได้น้อยอยู่ supply จะไป set up ตัวละครกันแป๊บหนึ่งนะ
chapter สามเอ็ก episode สาม
เดี๋ยวขอ set up อันนี้ก่อน set up perk กัน